สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดีย Channel นะครับผมเนาะ นี่ ถึงเวลานะครับที่เรา ได้บนบานศาลกล่าวกับ พ่อใหญ่หนองคูไว้นะครับผมนะ ว่าให้หมูอ้วน หายป่วยครั้งนึงนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึง นะครับปกปักรักษา นะครับ ให้หมูอ้วนเรา เป็นเด็กหนองคูหมู่สี่ นะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราก็ได้มาแก้บนนะครับ อย่างที่เราสัญญากับ พ่อใหญ่ไว้นะครับผมเนาะนี่เด็กน้อย
เราประสบความสำเร็จ
เอาประสบความสำเร็จนี่ไหนพ่อใหญ่ หนองคูไหนไหว้ปู่ยังฮะ
เดี๋ยวมานี่มา
ไปเดี๋ยวไป
ไหว้ปู่ก่อน ไหว้ปู่ก่อนมา
ปกปักรักษานะครับลูกหลานนะครับหลวงปู่ โอ้ปกปักรักษาลูกหลาน้ลูก
เราไหว้ปู่แล ว
โอ้
<laughs> ขอบคุณครับหมูบอกขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณปู่
โอเคลูกน่ารักลูก นะครับ
สองครั้งแล้วที่
สองครั้งแล้ว
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
แล้วก็สิ่งใดที่ลูกช้างทำผิดหรือว่าล่วงเกินโดยตั้งใจโดยไม่ตั้งใจก็ขอ ไปหลวงปู่ด้วยนะครับผมขอปล่อยให้น้องครูด้วยนะครับผมเนาะ ครับผมการลูกช้างได้มาตามที่ลูกช้างพูดบอกนะครับผมเนาะ สัญญาปู่ไว้นะครับผมนะกับพ่อใหญ่ไว้ ครับผม ก็ไปหลวงปู่วันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ พ่อใหญ่น้องครู เดี๋ยวนะครับรอเลิกนิดนะ และการตรงนี้นะครับตัดไปกันหน้าก็จัดงานลอยกระทงนะครับผมเนาะ ก่อนนี่ วันนั้นไม่ได้มาใต้บรรยากาศให้ FC ดูเพราะว่าเพลงเครื่องเสียงไรดังมากๆครับ
อย่าเดิน
มีน้ำแล้วนะครับผมแต่ไม่เยอะแต่ถือว่าเต็มบึ้งนะครับ เต็มพื้นที่บริเวณกว้างแต่ว่าไม่ถึงกับเยอะจนครอบซานะครับผมนะครอบบึง นั่นวัดเมื่อคืนก็มีงานหมอลำนะครับโดยคณะ ชานเหลาชานเหลาอ่ะ ชานเหลาซานเหลา <laughs> ภาษาอีสานว่าชานเหลาซานเหลา คือถ้าภาษาใต้กันนกจานครับผมถ้าภาษากลางก็คือ ระเบียง ก็วงดนตรีใหญ่นะครับเมื่อคืนหมอลำเนาะ สว่างทั้งคืนเลยครับลุงเดียก็ ไม่ได้รับทั้งคืนกับดุมดำดุมดำล่างบาน <laughs> ไม่ใช่ไปดูครับเขานะครับแต่ว่า <laughs> นอนฟัง ยันสว่างเลยครับ ยันหวางเลย เพราะมันไกลเกินนะครับผมเนาะเสียงกับตุบตับตุบตับ นะครับเดี๋ยวป้านางยก ข่าวของก่อนนะครับช่วยป้านางแป๊บนึงนะครับพี่ ลืมครับลืมของสำคัญครับขี่รถมาเอากับหมู ให้แม่หมูจัดการก่อน ไปมาเอาของเลยเป็นม้าคู่นะครับบนไว้ด้วยครับผมม้าหนึ่งคู่ ไปลูกเดี๋ยวเราไปไหว้กัน ถึงแล้วไปเราไหว้ปู่กันไปเด้อ ลงทางฝั่งโน้นน้องลงทางฝั่งโน้น เดี๋ยวก็ไปเที่ยวไหว้ปู่ก่อนมาเร็ว มา
บุหรี่
ตั้งไว้เดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุด ไหว้ปู่ก่อนเนาะ ไหว้พ่อใหญ่ก่อน แต่หนูต้องเรียกปู่ ปู่ใหญ่ โอ้ มานี่มาโอ้ยมัน มาเร็วมา กระชากโอ้โห เดี๋ยวจะไปอยู่ในรถไหมตั้งงั้นนะตาดื้อฮะ
หมูตื่นเต้นหมูตื่นเต้น
ตาดื้อ ฮะ ตาดื้อจะไปอยู่ในรถไหม ไหว้ปู่เนาะ
ธูปเทียน
นี่นะครับ ถวายหลวงปู่แล้วก็ พร้อมด้วยอาหาร กะว่านน้ำแดงนะครับสิ่งที่ปู่ชอบทุกอย่างนะครับผมเนาะที่ได้บนไว้ แล้วก็มาคู่ไหนมาคู่ตั้งอย่างนู่นครับผมตะกี้ที่ว่า
ไม่ม้ากับช้างช้างม้า
ช้างกับม้า นี่ นะครับ ตะกี้ที่ว่าลืม
ขอปู่ไว้แล้วสำเร็จ แล้วก็
ก็ขอให้ พอใหญ่รับนะครับแล้วก็ ต้องดีลูกจางเอามาก็พอใหญ่ กินนะอย่าง สมบูรณ์นะครับอาทิตย์อร่อยเนาะ อย่างที่ว่าได้บนมันกับ สัญญากับพ่อใหญ่ไว้นะครับผมเนาะ ลูกจาง แล้วก็เมียแล้วก็หมูอ้วนก็มาทำตามสัญญาที่ได้บอกกับปู่ไว้นะครับผมเนาะ ปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวแล้วก็ หมูอ้วนแล้วก็เด็กๆที่ข้าเราทุก ตัวทุกคนทุกตัวนะครับผมเนาะ มีแต่ความทุกข์อย่ามีไปผ่านได้เข้ามากำกายทั้งสิ้นนะครับ งานกิจการได้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมเนาะ ขอบคุณหลวงปู่มากๆครับ ครับขอบพระคุณหลวงปู่มากๆเอาครับเดี๋ยวไม่รบกวน พ่อใหญ่นะครับให้พ่อใหญ่ เป็นประธานให้อุดมให้เต็มที่ครับผม ตอนนี้ตันรับแล้วนะครับ ถึงลมจะแรงแบบไหนตันก็รับนะครับ ลูกหลานนะครับพ่อใหญ่ใจดีเสมอครับผม ปกปักรักษาคุ้มครองน้องครูเรามา ตั้งแต่โบราณโบราณปู่ย่าตายายนะครับผม นี่ซะ เอาครับผมบางทีอาจจะคำพูดได้อาจจะผิดพลาดไปนะครับแล้วก็ไปไว้นาทีนี้ด้วยก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจและติดตาม นะครับชมคลิปให้กำลังใจคอมเมนต์กันมาตลอดขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม